มาครับมื้อนี้ เหมาบ่อปลาครับผม ซื้อ1,000ครับ ไปคุ้มบ่ กำลังสูบครับผม อีกเล็กน้อยแล้วก็แห้งแล้วครับ นี่ครับช่างเกม กำลังเคลียร์พื้นที่แท่งปลาไหลครับผม รู้อะไรรู้ปลาไหลเนี่ย โอ้คุยหนูไหม ใกล้แห้งแล้วครับอีกเล็กน้อยแล้วก็แห้งแล้วครับผม กำลังเอาหญ้าขึ้นครับ แท่งปลาไหล โอเคครับเดี๋ยวแห้งแล้วจะมาเบิ่งกันครับ เนี่ยครับผม ได้แล้วครับผมตัวหนึ่งอ่ะ มันออก
ออกข้างหลังวะ <coughs> มาจะแท่งกูไม่ได้
ไปอีกที่นู่นไปใกล้
ลูกมึงยังแหวนจะน้อย ว่ากำลังไทยลูกยังไม่กำลังไทยลูก
โอ้ยขี่คนเต็มหนาเลยว่ะ
เดี๋ยวลงหน้าลงหน่อย
ตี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  เออ
ผ่าน
โอ้
พี่น้องแค่นี้ถ้าลงมันบ่ โอ้เนี่ยเนาะ บ่ไปแท่งเอาเมียเดียว
มัน
เมียเดียวบ่ได้แท่งเดียว
ให้ น้ำมาลงจังนี่
กูนึกว่าแท่งแม่นบ่แม่นวะ <laughs> เดียวอย่างเดียว
โอ้สองตัวแล้วครับผม
นี่เวลาตัวนี้ ยังอยู่
เจ้าเก็บไว้หรือบ่
นี่เรียบร้อยแล้วนี่ไง แล้วแต่ปลาเนี่ย
ไม่
แพ้เกมเนี่ย มึงอย่าตัวเด้อ หาตัวเด้อ
มันอยู่นี่นี่
ถูกยัง เรียบร้อยแล้วเตี๋ย โอ้ย
โอ้แม่
คุณนี้โยกเล่นไปเลยยังคุณจะเดียวนี่
เอาแขกมันก็ได้
อยู่นี่แล้วลูก
แม่มัน
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เอาละครับผม
ตอบก่อนตอบก่อนยับได้
จะถึงถึงวะกูยันเอาการเนื้อเนี่ยเวียนภาคการเนื้อเนี่ย
ไงตานบ่
เออยันภาคการวะ
บอกมีผ่านนะเซียนเกมเนี่ย ผมว่ามันจังอยู่แหละตัวนี้
เห็นบ่
สู่มือพร้อมครับผม
ถูกป่ะแสบ ไม่แสบถูกป่ะ
ยังไงดูมันเป็นยังไงมันเป็นที่สงสัยนะก่อน
โอ้
คุณเบิ่งก่อนนะ แหม่เอ้ย
ภาคการที่นั่นเลยเสีย
อะไรแล้วรุ่นเบาเด้อ เดี๋ยวรู้มันไหม นี่หางมันไหม แน่นอนเดี๋ยว
เนี่ย
หางมันตัวนี้
แม่นปะ
มาดูยังไงเดี๋ยวนี้
เอาสองแสบ
เอาอีกแล้วทับผมลูกพี่อีกแล้ว
สองบิ๊กสองบิ๊กถ้าถือหาง
ก็ไม่ได้ไปก็ไม่ได้ไปดิ
สอนแล้วกันทับผมกันเอาละครับผมทางว้าลูกพี่ลูกน้องก็หมันนะวะ
หางมันเนี่ย
ซ้ำซ้ำซ้ำไปแซบ
หางมัน
แซบซ้ำแซบ
ถูกอย่างเดียว
มาจัด ถือว่าแสบ
อย่างเดียวนึง
อยู่ลงอีก
เอาโคตรเอาไปวะไปไหน ตามไปแล้วเล็กแหลมแต่บอลรถมาดู
เล็กเล็กหน่อยนะ
หัวมันหมดแล้ว โอ้ยแสบมัน ดีลงอีก
ครับผมไม่พลาดครับผม ถึงแล้วครับผม หาชมครับตัวใหญ่บ่ มีใส่ปะเกม
ดูหางดูหางดูหาง
ติดใส่ปะ
ดูหางดูหาง
ไอ้แท้
มา จะได้เปิดคอร์สฝันอีกเลยเลยวะเนี่ยแท่งปลาไหลเนี่ย อะจะได้เปิดคอร์สฝันนะวะเนี่ย
ดูหางมันนะ ตรงนี้ตรงหัว ตรงกลางลำ
หาตาม
แสบมึงไงถึงมาเลยโอ้ยจน
ไงอยู่พอได้อยู่ได้กิน
นะ
มาเอาลงเอง
ลงมาอย่างอีก
มาครับผม
เดี๋ยวบัง เกี่ยวกูสูงนะ โอเค
หนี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  หนีหนี
เขาจะเอาแหลมแทงเจ้าวะ
หนีหนี
เขาจะเอาแหลมแทงขึ้น
จะ3ตัวแล้วครับผม
ว้าว คุณงัดกันอยู่นี่
ว้าว
โอ้ซ้ำนี่
ขึ้นมาขึ้นมาไปลองเว้ย
ตัวน้อยวะ เอา
อันนั้นไปดึงหางเอาเลยบ่เนี่ย
ดึงขึ้นมา นั่นก็ถอดแล้วบอกแล้ว ดึงมา โอ้สวยว่ะงาม
โอ้ตัวนี้แม่
งามงามงาม
โอ้
งามงาม
เหยียบ ลงฝ่ามือเลยเมื่อกี้
งามอยู่ว่ะ
โอ้ตัวนี้แม่
งาม คือแท่งบ่ได้ เอาไปไหนรู้นะ
ใส่สวยครับใส่สวยครับไปครับเบิ้งตัวต่อไปครับผม เออ เป็นไหนตามไหนด้วย
รูปแบบยันเสียหน้าเสียตาเอากัน
โอ้ยบักใหญ่เลยครับผม
แล้วมันเป็น
โอ้ถ่ายไปทันมาบ้างเนี่ย
ญาติน้อยหนาซิดน้องบ่
นั่งที่ก่อน
โอ้ โอ้กี่นี่บักใหญ่เลยครับพันแสบแท่งหัวคาราดเลยว่ะ ออกลูกได้กี่เกม โอ้แสดงว่ามัน เสียบตัวเสียบเสียบเสียบแหลมแท่งมาแล้ววันนี้
เจ้าเห็นหัวเจ้าแทงน่ะ
มาก่อนแบบนี้เลย
แห้งแล้วครับผม น้ำแห้งแล้ว
เนี่ยบอกว่าไง
ฮะ
ไปนะหัว
นี่ครับผม ถึงแล้วครับผม เรียบร้อย
เกมมึงเห็นลูกพี่มั้งเกม
เจ้าหนองเลยเจ้าหนองเลย
จับอะไรมาตั้ม
นี่ครับผม โอ้ปลาไหลไหม ปลาไหลหลายครับ โอ้
ไปเอาไม่ อ๋อครัวปลาคอน
โอ้ เป็นไงคนเดียว
ปลาไหลเอเลยเลยครับผม
กูจะได้ต้องหัวจริงใจ มันประกล้าศซื้อไปไหนหรอกกูมาดับ ไม่เล่นตัว
โอ้ปลาช่อนใหญ่ตัวนี้
นะเอาอย่างนี้เล่นตัวเดียว
เนี่ย เห็นตัว
เอาละเอาลงจับเดี๋ยว
เอาสิโนเอา
เอา เล่นนี้เล่นนี้ เล่นนี้
โอ้
กูประโยชน์กูเนาะ จับปลาของเป็นว่ะเขามองว่าเลยเขานะ
นี่ครับเจ้าบัวครับผม
เมื่อไปไหน
เจ้าบัว มีอยู่ครับผม ถูกป่ะ
สงสัยทีเลยนะเนี่ย
มา
นี่ก็ไม่ว่ะ แต่รู้ไหม
โอ้โหไม่มันเป็นสงสัยสงสัย มันหลากหลายนะกู
ลูกนี่สงสัยครับผมลูกนี่สงสัย ยี่ใส่สวยนะครับ
ก็ต้องสงสัยยากเลย
เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม บักไงเลยครับผม มา พันแหนบครับพันแหนบนี่
พันแนบอีกแล้วพันแนบอีกแล้ว
นี่ครับผม พันเกมเป็นคนเชียร์ผม
โอ้เฉพาะที่สงสัยนะแม่ถึงทั้งหางทั้งหัว
แม่ไม่ได้
แม่นปะ
นี่วะ
ถูกไหนเกม
กูได้แท้จริงวะโอเคบอก กูว่าพ่อแม่มึงแน่นอนเก็บ
ว่าปลาไหลหลายครับผมอยู่นี่
หลาย ไงวะ สุดยอด
โอ้ใส่สวยครับผมตัวนี้บอสบักไงเลยปะ
โอ้โอเคตอนนี้ประมาณ8
บอสตัวใหญ่เลยปะ
ขีดดึงออกมา
เอาหนีดูนะปักนี้
เนี่ยบักนี้เนี่ยมาหาเขายังไงวะเนี่ย
หนีนะหนีนะคอย
โอ้ตัวนี้แม่บอส
บ้าบักนี้โอ้ งาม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 ่
แม
งามหลายละงามหลาย ที่จะได้เพราะสุดยอด
แม่เดี๋ยว สมหน่อยกูอยู่ไหน
ปื๊ดตัวนี้แม่
ไง8ประมาณ8
เต็มสอมเลยครับผม ทีโน่
เฮ้ยนั่นน่ะ
บักไงเลยครับ
ผู้เดียวว่าแบบ ผู้เดียวลงมามา ยังมาสั่งผู้เดียวลงมา
ถอดมาขึ้นเพิ่น
เอาอีกแล้วครับออกอีกแล้วครับผมตีตี ตีเรียบร้อยครับผม ผมบอกแล้ว ใส่สวยโอ้
ไปเข้าตาแม่น
หายไม่ใช่แสบดิเจ๊
สุดยอดครับสุดยอด
ที่นี้ไม่ได้ไม่ใช่แสบกูเอาย่านอยู่
หนีแล้วบ่มันแกล้มใส่ความไฟเสร็จได้แล้วนี่
เดี๋ยวผมว่าไป
หนึ่งครับบักอากครับบักอากบักอากแถบลูกแนบมาแล้วลูกแนบ นั่นแหละลูกแนบ
เดี๋ยวแสบว่าไป
บักอากครับผมบักอากโอ้บักไงนะครับผมเอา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  บักเอา
อันนี้หาชี ตัวนี้หาชีตัวนี้มันรับแสบ
โอ้โห
รับแน่นอน
ใส่สวยใส่สวย โอ้ปลาไหลไหม นี่ตัวงามครับ นี่ครับผม
ปลาคอมันมีหลายหรอก
เอาแล้วเตรียมตีตีตี ตี โอ้ตีเออ ปลาโถลอยดิลอย ลอยบักลอยอะดิลอยดิ มีแต่พันด้วยนี่ มีแต่บักลิ้นการด้วยนี่ โอ้ปลาไหลหลายคักว่ะ
ไม่ต้องรับการเลยเนี่ย
ค่าน้ำมันขึ้น
จับเสร็จแล้วครับนี่ ปลาไหลครับผม เบิ่งปลาไหลครับผมโอ้